ถึงหน้าองุ่นไซมัสคัสแล้วครับ ตอนนี้ไปที่ไหนก็เจอขายแมคโครท็อปเยอะแยะไปหมด แล้วก็ซื้อในราคาโปรมา 99 บาทแพ็คหนึ่งนะฮะ เอามาทำเครื่องดื่มที่เป็นสมูทตี้โยเกิร์ตองุ่นไซมัสคัสด้วยเนื้อขององุ่นเนี่ยที่มันมีความหวานฉ่ำแล้วก็อร่อยอยู่แล้วเนี่ยมันจึงทำให้เมนูนี้มันทำง่ายมากและก็อร่อยด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมกันเลยครับเริ่มต้นก็ใส่เป็นตัวองุ่นไซมัสคัสเนาะซึ่งแก้วหนึ่งผมจะใช้เป็นแก้วประมาณสัก 12 ออนซ์ละกัน ถ้าเกิดทำแก้วใหญ่ไปก็ต้องใช้องุ่นเยอะ และองุ่นผมก็ซื้อมาไม่พอวันนี้ <laughs> มันก็น่าจะไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยเราทำแก้วไซส์ประมาณ 12 ออนซ์แล้วกันเนาะ ก็ใส่องุ่นฮะ อ่ะ อันนี้ 1 2 3 4 5 นี่ล้างมือแล้วนะ 6
7 8 9 10 11
12 เราให้เยอะฮะ
ได้แก้วเดียวก็เป็นเหรอ
เฮ้ยได้อีกอันนึง ได้อยู่ได้อยู่ โอเค อุ้ย กด 5 วิเชื้อโรคยังไม่เห็น <laughs> อันนี้ขำๆนะทุกคน เปิดร้านจริงไม่ได้นะแบบนี้ จากที่ลองสูตรเนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ตัวองุ่นของเขาเลยเนี่ย แล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็ปั่น บางครั้งเนี่ยเรื่องความหวานมันอาจจะไม่ได้แบบแหลมมาก แล้วเวลาน้ำแข็งมันละลายเนี่ยมันอาจทำให้ความหวานมันลดลง ผมลองใส่ตัวน้ำเชื่อม golden syrup ครับ แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันอร่อยอะ รสชาติมันมีความกลมกล่อมมากขึ้น ปริมาณที่ใช้เนี่ยไม่เยอะนะ ประมาณอยู่ที่ 10 ml ต่อแก้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดลองแล้วมันหวานไปก็อาจจะลองเปลี่ยนประเภทน้ำเชื่อมที่มันอาจจะเป็นสูตรที่มีความเข้มข้นน้อยลง หรือใช้น้อยลงก็ได้นะครับ วันนี้จะมาแจก 2 สูตรนะ เป็นองุ่นแบบปกติ แล้วก็จะเป็นองุ่นโยเกิร์ตครับ อ่ะโอเคน้ำแข็งมา 1 แก้ว เมนูนี้เราจะไม่ใส่น้ำลงไปเลยเนาะ เพราะว่าในเนื้อองุ่นมันเป็นน้ำเยอะอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยพอปั่นไปสักพักเนี่ยมันก็จะแบบเป็นสมูทตี้ที่เนื้อมันโอเคเลย นี่ปึ๊บกระแทกทีนึงก่อน โอ้โห เครื่องปั่นอะไรวะแรงจริง นี่ โอเค ได้แล้วครับ อันนี้ไปเห็นแบบในท็อปมามีขายตั้งแต่แพ็คละ 99 จนถึง 399 อ่ะ จริงๆ อยากลองซื้อมาเปรียบเทียบเหมือนกันนะว่าเฮ้ยรสชาติมันต่างกันขนาดนั้นจริงบ้ากับ 399 กับ 99 บาทเนี่ย เมื่อก่อนมันแพงมากเลยนะ เมื่อก่อนต้องแบบนำเข้าอย่างเดียวเลยสมัยแบบ 4 ปี 5 ปีที่แล้วอะ
หรือว่าสมัยนี้มันปลูกในไทยได้แล้วพี่หรอ
แล้ว
เป็นไม่ได้ไหม
<laughs> จริงไหมเนี่ย แต่มันเป็นองุ่นที่เม็ดเล็กมากอะแล้วเนื้อมันหวานแบบหวานจริงๆอร่อย
ต้องขนาดนั้นเลยพี่หรอ
แบบนี้แหละ
เราเหลือปั่นแก้วอื่นไหม
<laughs> เอาสัก3ลูกพอไหม
ลูกเดียวสวยสุดแล้ว
นี่อ่ะได้ละหนึ่งเมนูแรกไปแล้วครับเมนูที่2ก็เป็นเมนูองุ่นไซมัสคัสแล้วก็ใช้เป็นโยเกิร์ตด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นแบบแบ่งเป็น2 layer แล้วกันไปเห็นคลิปหนึ่งของเกาหลีที่เขาทำเนี่ยดูน่าสนใจมากเลย2 3
4 5 6 7
ได้แหละ7ลูกแล้วก็ใส่น้ำแข็งประมาณครึ่งแก้ว แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมที่เป็น golden สัก5 ml ไม่เยอะไม่เยอะอันนี้ โอเคครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะมาใส่องุ่นเหมือนกัน หมดพอดีเลยเหรอพี่ โอเคอันนี้เป็นโยเกิร์ตแบบ homemade นะทำเองที่ร้านทำเองนะโยเกิร์ตเนี่ย
คือตั้งแต่รีดนมวัวเองเลยแบบจับวัวมารีดเอง
ถูกต้อง <laughs> อย่าบ้าเหรอ โอเคใส่โยเกิร์ตสักแบบช้อนครึ่งก็พอแล้วมั้งคือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดแบบเป็นช้อนชาหนึ่งมันก็ประมาณเท่ากับ3ช้อนชาเท่ากับ1ช้อนเนี่ยฉะนั้นช้อนครึ่งก็ประมาณ 5-6 ช้อนชาเนาะโดยประมาณถ้าใส่เยอะเยอะเกินมันก็แบบจะเหลวเกินแล้วมันก็จะแบบเปรี้ยวแบบเปรี้ยวมากอะเพราะว่าโยเกิร์ตตัวนี้เป็นโยเกิร์ตธรรมชาติที่ทำเองมันจึงไม่มีความหวานเลยไม่เหมือนโยเกิร์ตที่เขาแบบเป็นถ้วยพร้อมกินเนาะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมนิดนึงแล้วกัน น้ำแข็งนิดเดียว เมนูที่เป็นโยเกิร์ตนี่คือฮิตมากในเกาหลีเลยนะ มันแบบเป็น2 layer แบบนี้แล้วก็ตกแต่งเนาะ ต้องได้แหละโอเคก็เป็น2เมนูครับจากองุ่นไซมัสคัส เฮ้ยอร่อย ถ้าพี่ชอบนะพี่ว่าเนี้ย the best เลยคือพอเป็นโยเกิร์ตมันก็จะรู้สึกแบบความหวานฉ่ำมันโดนความเปรี้ยวของโยเกิร์ตมากลบนิดนึงอ่ะแต่ว่ามันก็มีคนที่ชอบแหละแต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าพี่ชอบอะไรที่แบบเป็นแบบเนี้ยดีกว่านี่
แฟน
แฟนบอกเราอยู่แล้ว
แต่มันก็อร่อยจริงนะมันหวาน
นี่ไง
อันนี้มันจะมีแบบรสเปรี้ยวเพิ่มขึ้นมานิดนึงอันนี้มันจะหวานกว่า
ก็เป็นสูตรองุ่นไซมัสคัสเป็น seasoning ในการทำเครื่องดื่มง่ายๆลองเอาไปปรับใช้แล้วกันแล้วพบกันใหม่กับรายการ Easy Coffee ครับติดตามชมได้เลยวันนี้บ๊ายบายครับ